บสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมู่เพื่อนเบอร์สุขสุขคนเนาะมื่อนี่กับมาพ่อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องกับซองของบ่าวจันสแนลเนาะพี่น้องเนาะมาพ่อกับบ่าวจันเมื่อนี่บ่าวจันอยู่ที่มู่บ้านอานุสัญญาเนาะพี่น้องเนาะโดยเมืองเมืองพีนพี่น้องเอยถือว่ามักไก่พอสมควรมื่อนี่เนาะโดยกับผ่านมาทางเนาะพี่น้องเห็นเมตูเพนอยู่เู้เดียววนนะ่เสนะเดี๋ยวสิขึ้นไปถามไทยเพื่อนน้ำกันเลยพี่น้องว่าเอา่อ เปิ labor, ้นอยู okay, okay then, ่น้ uh, well, ําไผ่เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นอยู่กินจังได๋นี่เนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเบิ่งสงมนํากันเด้อกินเหือนแน่เด้อตู้กอาสบายดีมั้ยตู้สบายดีอาสบายดีอกินเือน่เอึบอาาก็เ็หยังอยู่ตู้เฮ็ดหยังอยู่ได้เ็หยังเ็หยัง โดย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 อ้าขอโทษนะตู้เด้อมีตู้ซื้ออย่างนอคือเอ้ซื้อเบยเว้ยเว้ยเบย์เนาะอ๋อมีตู้เบยเนาะมีตู้เนาะโดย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 อืมอ้ามีตู้อยู่นี่อยู่กับไผาะนอหน่เนาะอยู่ผู้เดียวเออเอ้าลูกลูกหลานี่ตู้ไปทางในบดลูกใครจะมีลูกใคร ไปใ่่ว่าจะไปหาเงินแบบเาเห็นใหม่ก็เคยในสองปีแล้วสามปีแล้วแบบเาเห็นแบเพิ่นเพิ่นบอกว่าไปหาเงินแต่ว่าไปหาเงินเราเห็นใหม่กเคยหมดเจ้าบิจต่ออย่างมาบอบริจิตโตเลยอ๋ออันมีตู้เนี่ยมีลูกกันจะคนมีลูกจะคนลูกเดยูกใช่อ๋อลูกชายผู้เดียวเนาะอ๋อโดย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  แต่ว่ากางคำกังคืนมีตู้อยู่กระไผรนี่อยู่ผู้เดียวเลยอยู่เพือเดียวเลยอ๋อตุโดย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 อันได้ลูกอันผัวและมีบ่าตู้มีบ่าพี่ผัวก็เคยนะอันเอาเมื่อก่อนได้สันเมื่อก่อนนั้นอันไปเจียคอนรู้ด้วยไปถึงป้าพี่ตัวฟ้าเออเออางแห่งได้ตูวเด้ออ พอดีค่อยม่าม่านในเราพ่นเบาค่อยเมียที่แกค่อยยิ่มเม่์ค่อยเม่์ค่อยเชียบปะโดยโดยโดยอ๋อก็คือก็คืออันเพิ่นนี่มันเป็นสู้กันในซื่อเนาะไม่คืไ่ได้บ่ได้ขึ้นว่าเป็นผัวเป็นเมียแล้วเนาะเนี่ยไปยุ่กันในซื้อเลยแต่พอดูพอดูเอฟกับป้าค่อยอ๋อโทษเด้อตัวเด้อขอโทษเด้อที่ถามเด้อโดยโดยมันดียวยังบม่พูดที่ไปที่มาของมิตู้เนาะ โดยเอคืออันเพิ่งอยู่น้องๆนั่งมีตู้แหละมีลูกกันคู่เดียวเนาะเูกสี็คือมีป้าป้าได้ปเก็บมีไหมเพิ่งไดเอามี่หมแล้วเนาะออันคนที่เป็นผัวนี่อยู่ในบ้านเดียวกันนี่บ่บ้านเดียวที่อยู่เชื่อมอยู่ในรั้วเหนื่อยๆกุเวัตดูดิอืมโดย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 โอ้แตลูกลูกชายได้จากปีแล้วลูกชายนี่ลูกชาย ช้ปายแล้วประมาณ20ปลายปีแล้วเนาะอืมใช่ๆๆโดยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ hmm. ah, si boy, ่นไปหาเงินแล้วบ่ติดต่อมาเลยบ่โอ้แต่ที่มใมีตู้นี่อยู่ผู้เดียวเนาะอืมอืมโดยดอันมีตู้กินข้าวกินน้ํากันยังมื้อนี้บ่ได้กินยังม่ตู้กําลังสิย่างไป้เมื่อกี้นี่้าไปซื้อไปยืมเมไม่ให้ร้กท่านให้อ๋อบ่สิไปอันยืมเสียมนําเพิ่น ดดดดอันอันเอ้ามีตู้เป็นยังมือมือมีตู้นี่มีมีเคยเปนเตเกิดเลยนเกิดเลยอ๋ออันโต้เครื่อนโต้เครที่ม่คยเป็น้นแต่ยังไดอ๋อเเลยเลยเป็นเป็นจองเป็นรอยไปซีเลยบานี้เนาะก็ไม่ได้เป็นเยอะ แต่เก่าก็บม่ได้เป็นเบสซี่น้องพี่น้องเนาะกับได้พื้นได้กันนอมือเพิ่นกับพี่น้องเลยใช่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 จะยังน้อยพ่นโดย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 อันขอโทษได้ไม่ตู้อายุจะปีแล้วอายุเออชีชีชิปไม่ม่ตู้นี่ไดห้าชี้ชิดปลายห้คิดและห้คิดปลายประมาณห้าชี้ปลายเนาะมีตู้เนาะโดยอ๋อโดยโดยโดยเดือพืชไพ่มีบ่ตู้อยู่เฮือนมีตู้นี่กค่ำกันขึ้นนี่ เพื่อไฟกเพื่อมาช่วยเดือยก้อนนดหนึ่งเนี่ไฟอ๋ออันมีคนมาช่วยเดืออยู่มีคนช่วยเดือเพื่อนึงคนเชียงเมืองพี่ที่เนี้ยอ๋อคนมาช่วยเดือเอาไฟเข้าให้เนาะเอาไฟไฟเบบแบบอะไรใช่ไหมอืมเดี๋ยวแบบนันไฟสุราอเซลเนาะพี่น้องเนาะพอเห็นเห็นอยู่ด้านหลังเพื่อนเพื่อนพี่น้องเลยแต่ว่าใส่ได้อยู่เนาะตอนนี้เนาะยังใส่ได้อยู่พี่น้องเนาะอืม น,ำ ın, นำ 5, 5้ำกินน oh, ้ำใส้ได uh, ้ม uh ีต no, no. ู้ได้ม no ันน no. no. ้ำเนี no. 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 ่ยเนี่ยใส่เดี๋ยวเพื่อนแข่งให้เคยโอ้อันอันผู้เพิ่นมาสัมภาษณ์คือกันเนี่ยคือเขานี่บอเออสัมาษณกันอืมเดี๋ยวเพิ่นมาซอยอันน้ำเนาะซอยน้ำมาดานเนาะกับไผ่อืมกับข้าวกินโดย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 ข้าวกะลงคิดแล้วเนี่ยคิดแล้วเนี่ย เออมีตู้ก็อยู่นี่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะแด้ญาติพี่น้องมีตู้ได้สามีบอมีกันยู่เฮ็นไปเฮ็นมันอยู่บ้านนี่แหละอยู่บ้านนี่แหละอยู่บ้านนี่คือกันเนาะแก่เขาเขาเข่ได้ชนใจมัน่อยน้อยแล้วกันไปโชว์แด้มีตู้อยู่ผู้เดียวนี่กลางค้ำกลางคืนบ่ย่านบ่บอเนาะเออมันอยากอนุญาติกับเจ้าเกศนี่ไงเนาะ เหมืนเชิดมือเหมืชิดเลยเชิดเหมือนเชิดมือเชิดรุ่ยโดยโดยเนี่ยบอลบอลบอลยูนี่นั่นเป็นบอลอันดินของม่ตู้เองบอโดยดินแต่ก็แต่เข้าเลยเนาะดินแต่พอดไอแม่พูนโอ้แต่ตอนนี้พ่อแม่์ได้สบายใส่เบิร์ดแล้วพ่อแม่ในด้เสียม่แล้วเสียเบิร์แล้วโอ้โดยโดยหลายปีแล้วโดยโดยไม่ตู้ก็เลยอยู่ผู้เดียวเนาะ อันอันอันขอโทษนะตู้อันที่อยากอันถามเรื่องอันอันผัวมีตู้แน่เนาะเมื่อก่อนน่ะนะเดี๋ยวเพิ่นมาพบพ่อมันมีตู้ได้รนะไดเมื่อก่อนผู้เป็นผัวนี่ผัวมีตู้นะวผัเดี๋ยวมาพบพ่อกันได้ในใดว่ามาพบพ่อกันมาดินมาหัวกันนี่แหละเออไม่ทุกมวลาเลยเคยนอนแยกกันเคยขีิบักขี่หักเลยไมเคยก็ฟ้าพูดกันได้เคยเอาไม่เอาก็ชิบชิบเจ็ดนี่เออว่า เอขอโทษเด้อไม่ตู้ไม่ตู้ไม่ตู้มี่จะผัวนะมี่สองเด้ออ๋อพี่จะตายป้าคอยอ๋อเพิ่นกับผัวผู้ที่สองนี่ตายปะอืมตายปะากินกินเงินกินเด็ดกินแบบแน่นดิโอโดยโดยแข้งกุดแข้งมิกุดแข้งกุดอันแข้งกุดเอาผัวเพิ่นนะผัวต้องอย่างนี้จีขอโทษใจแข้งกุดโอ้ค่อยก้เอา โอ้เดี๋ยวเพิ่นเสียไปแล้วตอนนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นเสียไปในจักปีแล้วมิตรด้หลายปีเล้วค่ะหกเจ็ดปีแปดทิฟปีว่าแล้วแต่เมื่อก่อนก็อยู่น้ำกันน้ำหนีบอ่อยู่กันอยู่เพื่อนนี้เคยไปอยู่แล้วแต่เมย์เคยยั่งอ๋อตอนแต่ตอนแม่ยังไม่ตรยังยังผุ่นเนาะอืมแต่ว่าตอนนี้เพิ่นกเสียป้าแล้วเนาะพี่เนาะโดยแม่ป้าได้เคยกับแม่อยู่แม่เคยแม่กเสียป้าอีกแบบนี้ เราอยู่ผู้เดียวอ๋ออันคือดูกทรายนี่อันเพิ yeah. so, ่นบม่ได้ติดต่อมาหามิตู้เลยบอเพิ่นไปใส่เพิ่นไหมไปหาเงินแบบไปหาเงินอยู่หาเงินทางใดเนาะอยู่ทั้งประเทศทั้งใจอยู่ไทยบ่คือเป็นยังโมเมนท์ไทยบ่อยู่ลาวเขานี่แหละอยู่ลาวนี่ไม่เก่งเพื่อโดยโดยหากบอติดบอต่อมาเลยเพิ่นไปจักปีแล้วสองปีแล้วสองปีบอโทรบออยังมาหาตู้เลย พ huh ี่น้องเอ้ยก็ไปเบงรถมึงมาไว้ยังอยู่ไปหมดไปมีตู้เลยไปเบงแพทเบงอันเบิ่งหมอเบิ่งหยังเบิ่งหลูกนะอือยังอยู่โอ้เพิ่นได้อันหมอหมอเพิ่นบอกว่ายังอยู่ว่าซั่นเนาะอือแต่คือบ่โทรมาหาพ่อหาแม่เนาะซั่นเนาะโดยโดยกจักสิตายยังบ่จักเลยเนาะอือโดย

นี่เอาน้ the, okay, so in, so so you know, ําซ้ําปลามีตู้ยังกินพอกินอยู่บ่เดียวบ่ได้มีเอะเบิดแล้วเบิดแล้วเออยโดยโดพรว่าบ่ได้เฮ็ดให้เห็นาเนาะโดยถ้ามันเข้าน้ําซ้ําปลาเบิดแล้วมีตู้เฮ็ดจังได๋ซะบดขอกินาขอเอาออขอมีตู้ได้ย่างไปอนะออเอ็งดีถามเฮ้ยเดี๋ยวขให้เขามาให้เนาะ ขอให้เก็บมาให้เออโตพี่น้องเลยชีวิตเพิ่นกันหน้าเนี่ยก็คือมีตู้ไปยุ่มเอาเองนี่บ่เพิ่นทางไมให้แล้วเนาะโอ้เฮือนก็ใกล้ทางถนนอยู่พี่น้องเลยเด็ดอินนอนตอนหย่เพิ่นกันกลางค่ำกลางคืนเกิดนอนรับนอนผู้เดียวเนาะนี่เนาะเออมือพื้นเก๋นั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีตู้มือ เมื่อเพิ่นกัเป็นจองเลยพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อก่อนกับ่ได้เป็นเวซี่เนาะโต๊ะเพรื่องพ่อผมเป็นบอกโดยโดยที่ว่ามีตู้กับมีลูกผู้เดียวเนาะลูกผู้ชายที่ว่าเพิ่นไปทํางานบริษัทอิสราเอลบริษันเนาะบติดบทต่อมาหามีตู้เลยพี่น้องถ่ายลูกกันถ่ายลูกเพิ่นเบิ่งเพิ่นยังอยู่ตอนนี้มีตู้อย่าบอกยัง บอกๆกับลูกนะอยาบอกให้มาหาบ่ดีบ่แน่ใดถ้าลูกชายไปเบิ่งอยู่ตอนนี้นี่อยาบอกอยาเว้าหยังลูกชายนี่ก็อยากให้มาหาแม่เด้เนาะอือโดยกินฮอดลูกอยู่บ่กินฮอดบ่กินฮอดเนาะเออโดยแต่ลูกนี่บ่โทบ่หยังมาเลยจักเทื่อซั่นเนาะอือนี่นะเฮือนซานก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย อินโดนตอนเนี ah, ้ยอันเฮือนชานเพิ่นกะนอ่าลังกระซียึดเจืยวอยู่เนาะข้าผลกับไม่ได้หัวเลยหนังเนาะวันฝนตกเนาะอืมเธวมาอยูู่้เดียวกลางค่ำกลางคืนกะในเฮือนมีตู้กับหมอนมุ้งกับมีครบอยู่บ่โดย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 มานี่มีแต่เพิ่นมีแต่เพิ่นเอาให้นี่เนาะโดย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 เออตัวเอง อยู่คนเดียวกลางค่ำกลางคืนเนาะหมูย่านบอก่นี่เนาะเปรี้ยวช้ำพี่น้องเลยโดยโดยโดยนี่เด็กยามพาลมฝนตกกับที่เช็ดนี่ได้นี่เนาะยางเป็นไข่เป็นบัตเป็นไอนี่แหละโดยการอาศัยแต่หาดฆ้าใกล้ๆนี่เนาะยางไปเนาะเบื้องเนื้อมิตู้เด้ออันว่าโดยโดยโดยเอ่อยางขามทางกับระบังเด้อมิตู้เด้อมึงไปตู้ไปมากินี่ ยางกับเสีช้าเนาะพี่น้องรถกลายใช่ไหมรถอันมื้อนี้เนาะวาจันก็ได้แบะมาเบิ่งมีตู้พี่น้องเลยว่าเห็นเพิ่นยางน้ำทางเมื่อกี้นี่เนาะถามมาแล้วว่าเพิ่นคือเฮือนเพิ่นอยู่นี่ว่า่สันเนาะโดยจะเฮือนเพิ่นเัมนบ่มีไผเลยถือว่ามีแต่มีตู้ผู้เดียวเนาะอยู่นี่เนาะอันเอออันบนมีตู้หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำแต่เศร้าได้หนึ่งอยู่ไซ อ๋อเฮือนไผุ่่นทั้งนั้นพุ่นเนาะอือโอ้โดยโดยโดีตู้เองอย่างนึงน่ะนึงกินเองเนาะอือขอโทษแล้วตู้เด้อเฮาไปเบิ่งขอเบิ่งอันว่าเฮือนไผ่นี่ได้บ่ขอเบิงด้เนาะไลเนาะไปตู้เนาะขอโทษเด้อไดอ่าขอเบิ่งรอเบิ่งเฮือนเงานเพิ่นกนเด้อพี่น้องเนาะันีดอูน้ําเพิ่นบ่อือนอูน้ําเนาะอือนี่น้ํากินเพิ่นน ดูโดยดยอันนี้เบี้ยเบี้ยยังมีตู้นี่เบี้ยหมักเพชรอ๋อมีตู้เนี่ยปลูกเองนะเออหยิบเออพีองเดี๋ยวเด้อนี่เพลอนไพรเพลินพี่น้องเกื่อนกินเพลอนพุ่วเพลินเนาะอันนี้เนาะอยู่ผู้เดียวเออยินเดี๋พี่น้องเลยนอนมุ้งเพลินกับมี่ชนมีเนาะนอนผู้เดียวเพลินเนาะ โดยประมาณนี้พี่น้องก็สิอยู่คนเดียวเพิ่นเนาะหมอแหกเตกโพเพิ่นกันนีสซัมีพี่น้องเอ้ยเออเพิ่นก็เป็นระเบียบเพบห้อยอยู่เนาะพี่น้องถือว่าเพิ่นอยู่คนเดียวแค่โดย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 กะโอเคไหมตู้เนาะ เดี๋ยวว่าจันสิขอลาไม่ต so ู้ก่อนเด้อวันนี้เด้อโดยกันเดี๋ยวว่าจันสิเอาเงินไปให้ไม่มีตู้ไว้ซื้ออันปลาเดี๋ยวงนอกกินเนาะโดยอยู่ได้ยังไงหาสิพัดเนาะโดยอันเงินนี่ก็เป็นเงินของอันเม่กาใสเม่ดอนเนาะอยู่ต่างประเทศเหมือนเด้อโดยเพิ่นเห็นคลิปของบอจันได้เพิ่นกินฮอดดินดอนบ้านเกิดเนาะดินกินฮอดแผ่นดินเกิดเพราะเนาะเพิ่นก็ได้ผ่าเงินมาให้บอจันไปช่อยคนถูกยากเนาะ เนาะกะให้แม่นี่อันขออวยใส่อวยพรให้เพิ่นอน่ได้บอเขามองขอบใจเพิ่นเนาะขอบใจเลยยู่ดีดีเฮกจิตจะได้กอบใครจะมีเลยโดยสาธุเนาะอ่าสั้นเมื่อนี้อันว่าจันขอลาก่อนได้ไมีตู้เด้อโดยกะยังใดกะอยู่ผู้เดียวกันธรรมดับบ้งเด้อข้ามถนนหนทางเนาะโดยกะอันอยู่คนเดียวกะอยู่ของคบของกินกะสู่เนาะอยู่ผู้เดียวเนาะอื ต่นอพี่น้องเลยอยู่คนเดียวเพคนกะโอเคนอพี่น้องนอว่าจันทร์กะสิขอลาพี่ลาน้องน้ำพ่อมีตู้เลยพี่น้องเลยเนาะเออคือมีตู้เพคนนี้เอ่อบัวมีไผ่เลยประเสริเนาะเอ่อมีลูกผู้นึงกะลูกไปหาเงินหาค่ำกะบโบติโตมาหาเมย์เลยประเสริเนาะลูกใช่เนาะมีตู้เนาะใช่เธอไปหาพวกปีแล้วเนาะไปเนาะบบติโต่อมาเนาะโอ้โดูดูดู สิปมาณนี้พี่น้องเลยถือว่าลูกผัวเพื่อนกัที่ผัวที่เพื่อนได้มีลูกกันนี่กะถือว่าเพื่อนมาดินสู้ดินอย่างกันได้ซื่อเนาะว่าได้ทักือเป็นลูกเป็นผัวประชันได้ลูกได้เต้าเลยเพื่อนกับพระพระทิมมีตู้ไปให้ตู้ยู่ผู้เดียวประสันเนาะโดยกะสิปมาณนี้พี่น้องเลยเนาะโดยกับประชันกะสงสารเพื่อนเนาะได้กะเอาเงินให้เพื่อนไบซื่อปลาเล็กพิงนัวกินเนาะพี่น้องอยู่คนเดียวกับ โอเคพี่นอนะ้องเนาะสำหรับเมื่อนี้กับว่าจันต้องขอลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดยต้องขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนาะจี่ให้ทึนให้อาจันมาซวยเดือยมิตู้เนาะโดยต้องขอบุญขอบคุณแม่ดอนแม่กาส่เดอขอบคุณอะไรได้อแมเด้อก็อให้แม่นี่มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะดำเนินชีวิตไปมีแต่โชคตราบเด้อเจ้าให้ทานมาในเมื่อนี้ให้ใจขึ้นสู่เจ้า,าน้อยเท่าพันเท่านะ ขะสาธุพี่น้องเนยโดยโดยโอเคเนาะสิ่งที่ขาดบบได้เลยก็คือพ่อเม่พี่น้องให้การติดตามหับซ้มบาจันตั์แต้นจนจบเนาะโดยโดยกับบอขามโฆษณาของบาจันนอก็นกกำลังใจให้บาจานันเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะพี่น้องโดยก็โอเคพี่น้องเนะาะบาจันก็ต้องขาดกขอกาวคำว่า à, สบายดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเจอกันไหมในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกาวคำว่า,าสบายดีเดย